เริ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแพทย์หญิงอลิสาบัตติยา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวและเวชศาสตร์ป้องกัน ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพและ Wellness Center โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดในหัวข้อเรื่องสุขภาพดีด้วยวิตามินดีนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วว่าตัววิตามินดีนั้นมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสเฟตจากลำไส้ เพื่อลดโอกาสการเกิดภาวะกระดูกบางและกระดูกพรุนนะคะแต่จริงๆวิตามินดีนั้นยังมีข้อดีอีกมากมายที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ วันนี้หมอจะมาเล่าถึงบทบาทของวิตามินดีในด้านอื่นๆให้ฟังกันค่ะ ข้อแรกนั้นวิตามินดีช่วยเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ วิตามินดีช่วยควบคุมทั้งระบบภูมิคุ้มกันทั่วไปและระบบภูมิคุ้มกันแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ โดยเราพบว่าคนที่มีภาวะการขาดวิตามินดีอาจพบโรคติดเชื้อบางชนิดที่เพิ่มมากขึ้นเช่น ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ และการติดเชื้อในช่องปากค่ะ รวมทั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนี้ จากการวิจัยพบว่าผู้ที่มีระดับวิตามินดีต่ำ พบการเสียชีวิตจากภาวะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ บทบาทที่สองของวิตามินดีก็คือบทบาทต่อเรื่องของโรคเบาหวานค่ะ วิตามินดีนั้นมีส่วนช่วยในการสร้างฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งช่วยลดในช่วยในการลดระดับของน้ำตาลในเลือดนะคะ ดังนั้นจึงเป็นผลดีต่อกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ บทบาทที่สามของวิตามินดีคือบทบาทต่อเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ วิตามินดีนั้นช่วยควบคุม การสร้างฮอร์โมนเรนินแองจิโอเทนซิน ซึ่งลดระดับความดันโลหิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวจากภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะหัวใจเต้นห้องบนเต้นผิดจังหวะค่ะ ส่วนบทบาทสุดท้ายที่หมอจะพูดในวันนี้ก็คือบทบาทของวิตามินดีกับการต้านมะเร็งนะคะ จากงานวิจัยพบว่าวิตามินดีนั้นมีส่วนช่วยในการต่อต้านมะเร็งบางชนิดค่ะ เช่น มะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งปอด โดยตัววิตามินดีนั้นจะทำงานร่วมกับกลไกในร่างกายในการช่วย ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งค่ะ ลดการ สร้างเส้นเลือดใหม่เพื่อไปเลี้ยงเซลล์มะเร็ง และลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งนะคะ ร่างกายของเรานั้นจะได้รับวิตามินดีโดยทั่วไปมาจากในสองรูปแบบด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือรูปแบบของวิตามินดีสามและวิตามินดีสอง โดยวิตามินดีสามนั้นมักจะได้อาหารมาจากอาหารที่มาจากสัตว์พวกกลุ่ม ปลาที่มีไขมันสูงเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าและไข่แดงส่วนการได้รับวิตามิน ดี สาม อีกแบบหนึ่งก็คือการได้รับวิตามิน ดี สาม จากการตากแดดค่ะโดยตัวคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังนั้นจะทำปฏิกิริยากับ ยู วี บี สังเคราะห์วิตามินดีออกมาโดยช่วงเวลาที่เราสังเคราะห์วิตามินดีได้สูงสุดนั้นจะเป็นช่วง สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ แต่การรับรังสี ยู วี บี นั้นอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราสามารถได้รับรังสี ยู วี บี ที่น้อยลงนะคะเช่นการทาครีมกันแดดการทำงานอยู่ในตึกหรือแม้กระทั่งมลภาวะหรือฝุ่นละอองหรืออายุที่มากขึ้นก็อาจจะทำให้มีระดับของไขมันใต้ผิวหนังน้อยลงมีผลต่อการสังเคราะห์วิตามินดีได้ค่ะ ส่วนตัววิตามิน ดี สอง นั้นเราจะได้มาจากการรับประทานอาหารกลุ่มพืชนะคะซึ่งพืชที่มีวิตามิน ดี สอง สูงก็คือพืชจำพวกเห็ดค่ะหรือว่ามาจากอาหารที่มีการเติมวิตามินดีลงไป การตรวจวิตามินดีนั้นส่วนมากเราจะตรวจจากในเลือดค่ะโดยแบ่งผลตรวจออกเป็นห้าระดับด้วยกัน อันแรกก็คือภาวะขาดวิตามินดีนะคะแบบที่สองก็คือภาวะพร่องวิตามินดีแบบที่สามก็คือภาวะระดับวิตามินดีที่ปกติ แบบที่สี่คือระดับวิตามินดีเกินค่ะแล้วแบบที่ห้าก็คือการที่มีภาวะวิตามินดีที่เป็นพิษ หลังจากที่แพทย์ทราบถึงผลของระดับวิตามินดีของผู้ที่เข้ารับการตรวจแล้วก็จะให้คำแนะนำที่เหมาะสมเพื่อที่จะปรับระดับวิตามินดีให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของวิตามินดีด้านต่างๆจึงได้นำการตรวจวิตามินดีเข้ามาอยู่ในแพ็กเกจการตรวจสุขภาพด้วยค่ะ ท้ายที่สุดนี้ หมอหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้นช่วงเวลาโควิด สิบเก้า ไปได้อย่างสุขภาพดีนะคะขอบคุณค่ะ